จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเตรียมความพร้อมต้อนรับคณะทูตและกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยพร้อมคู่สมรสในโอกาสมาทัศนศึกษาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและเยี่ยมชมงานมหัศจรรย์ศิลป์แผ่นดินไทยวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ นายวีระชัย นคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับกรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมความพร้อมในการต้อนรับคณะทูตและกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยพร้อมคู่สมรส ในโอกาสเดินทางมาทัศนศึกษาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและเรียนรู้เกี่ยวกับศักยภาพและความสำเร็จของประเทศไทยในด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งตอบรับกับเป้าหมายของการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน ตำบลเกาะเกิด อำเภอบางปะอิน และวัดสำคัญภายในจังหวัดครับ ในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดเตรียมสถานที่ในการต้อนรับคณะทูตและกงสุลต่างประเทศในช่วงค่ำของวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมแคนทารีอยุธยา และในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ทางคณะทูตจะเดินทางไปเยี่ยมชมงานมหัศจรรย์ศิลป์แผ่นดินไทย ณ พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน ตำบลเกาะเกิด อำเภอบางปะอิน เพื่อศึกษาเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในด้านการอนุรักษ์และส่งเสริมงานหัตถศิลป์ โดยภายในพิพิธภัณฑ์จะจัดแสดงผลงานชิ้นเอกฝีมือช่างสถาบันสิริกิติ์ที่มีความงดงามทรงคุณค่า ตามมาด้วยการชื่นชมพระราชกรณียกิจในด้านการฟื้นฟูศิลปะการแสดงโขนของไทย ภายในอาคารเรียนรู้เรื่องโขน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวของศิลปะการแสดงโขน มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ และผลงานสร้างสรรค์งานศิลปะที่เนื่องด้วยโขนมาจัดแสดงด้วยนะครับ ด้วยเทคนิคที่ทันสมัย เยี่ยมชมร้านจำหน่ายของที่ระลึกและการแสดงสาธิตงานหัตถกรรมครับ